และหากมีการทำประชามติ 3 ครั้งจริงตามคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญก็ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องอยู่ถึง 4 เดือน พวกเราคิดข้อเสนอนี้ตั้งแต่ 2 เดือนที่แล้ว และไต่ตองกันทุกๆ วินาทีจนถึงวันนี้ นี่คือโอกาสที่ดีที่สุดในการเดินหน้าสู่การแก้ไขรัฐธรรมนูญ วันนี้เราไม่ได้เลือกคุณอนุทินมาบริหารประเทศ เราเลือกคุณอนุทินชาญวีรกุลมายุบสภาผู้แทนราษฎรภายใต้กรอบเวลาที่ตกลงกัน และเปิดประตูสู่การแก้ไขรัฐธรรมนูญ ในกรณีที่ศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยว่าต้องทำการจัดทำประชามติ 3 ครั้ง เราก็มีการระบุไปครับว่าให้คณะรัฐมนตรีจะต้องมีมติให้มีการจัดทำประชามติพร้อมกับการเลือกตั้งครั้งหน้า และหากมีการทำประชามติ 3 ครั้งจริงตามคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญก็ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องอยู่ถึง 4 เดือน ซึ่งเรื่องนี้ผมก็คาดหวังว่ารัฐบาลที่จะเข้ามาทำหน้าที่เพื่อเปิดประตูสู่การเลือกตั้งใหม่ก็พิจารณาตามความเหมาะสมที่จะต้องมีการยุบสภาโดยเร็ว หากศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยให้เกิดการทำประชามติ 2 ครั้ง นี่แหละครับคือโอกาสที่ดีที่สุดภายใต้ 4 เดือนนี้ที่รัฐสภาของพวกเราจะเปิดช่องในการแก้ไข 256 ให้ทันครับให้มีสสรที่มาจากการเลือกตั้งแล้วไปทำประชามติพร้อมกับการเลือกตั้งครั้งหน้านี่แหละครับเริ่มกระบวนการการแก้ไขรัฐธรรมนูญจริงๆนี่คือโอกาสที่ดีที่สุดของประเทศนี้ในการเดินหน้าการแก้ไขรัฐธรรมนูญ